โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม ชาว Garena Free Fire ที่น่ารักทุกคนกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับผม X2 Style เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการ แจกFree Fire X86 เวอร์ชันล่าสุดนะครับ หรือว่า OB49 นะ ซึ่งมันเพิ่งอัปเดตเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ จริงๆ ตอนนี้ผมทำเสร็จเมื่อวานนี้นะครับ ตอนประมาณ 9 โมง หรือว่า 3 ทุ่มนั่นแหละครับ ก็ วันนี้ครับผมก็ได้มีเวลามาทำคลิปสอนโหลดนะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปสอนโหลดเดี๋ยวมาพูดรายละเอียดคร่าวๆของตัวเกม แล้วก็ไป test เกม ให้ดูกันก่อนนะครับ
Okay.
ซึ่งก่อนอื่นหมดเลยนะครับ ผมก็ต้องขอบอกทุกคนว่า ตัวนี้นะครับ คือมันมีรหัสผ่านนะครับ ถ้าใครอยากได้รหัสผ่านนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ ถ้าใครดูไม่จบจะไม่เห็นรหัสผ่านนะครับ ซึ่งยังไงผมก็เอามาแจกฟรีแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนดูคลิปให้จบด้วยนะครับ รหัสผ่านนะครับจะแบ่งออกเป็น3ครั้งนะ ผมจะแจกครั้งละ2ตัวเลขนะ ซึ่งจะมีทั้งหมด6ตัวเลขนะครับ ภายในคลิปเลยนะครับ ผมจะขึ้นบนมุมขวาจอนะ ให้ทุกคนสังเกตดีๆนะ เวลาชมคลิปผมนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดตัวเกมกันต่อดีกว่านะครับ ซึ่ง ตัวเกม Free Fire X86 ตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบดีที่สุดลื่นที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครคอมไม่ค่อยแรงนะครับ ก็ผมแนะนำเลยนะครับตัวนี้ แล้วถ้าใครยังไม่รู้ว่าFree Fire X86 คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวผม จะ ให้ทุกคนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ผมได้นะครับ ซึ่งผมได้ทำเกี่ยวกับการพูดถึง Free Fire X86 อยู่นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวไอมุมจอให้ก็ได้นะครับ ให้ทุกคนสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับว่า Free Fire X86 คืออะไร ก็สำหรับใครที่รู้แล้วนะครับ ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับ ว่ามันเป็น ตัวเกมมันก็เหมือนFree Fire X64 เนี่ยแหละครับ มันแค่Free Fire X86 เนี่ยมันก็ใช้แค่รันบนคอมให้ลื่นเท่านั้นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูการ test ในเกมกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะลื่นแค่ไหนนะ เดี๋ยวผมจะ test ในหมาป่าแล้วกันนะ เพราะว่าโหมดอื่นกลัวมันจะนานนะ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูแล้วก็พาไปสอนโหลดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะลื่นแค่ไหนนะครับ ซึ่งอันนี้คือผม ทำออกมาให้มันลื่นที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ FPS นะครับก็ไม่น่าต่ำกว่า 60-70 นะครับ ถ้าไม่อัดคลิปก็จะอยู่ช่วงประมาณ 90 ถึง 100 อัพนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันลื่นพอสมควรเลยนะ เดี๋ยวมาดูกัน อุ้ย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  อันนี้มันตึงว่ะอุ้ย ตึงจัดอะ ความลื่นนะครับ อันนี้คือเวอร์ชั่นคอมนะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะทำเวอร์ชั่นมือถือแจกนะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ คือผมต้องทำตัวนี้แล้วก็ต้องตัดคลิปอีกนะครับ มันน่าจะได้ลงตอนเย็นนะครับคลิปนี้ ถ้าผมทำทันนะ อุ๊ย ไม่โดนหัวเฉย เอาเขายืนนิ่งทำไมอ่ะ โอ้จบละ เขาออกเกมปะเนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่ามันลื่นกว่า OB48 มากนะครับหรือเวอร์ชั่นก่อนเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ น่าจะเป็นเพราะระบบเกมมั้งครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันลื่นอะ ปกติเขาจะตอนเขาอัปเดตมาใหม่ๆเนี่ยมันก็จะมีหน่วงๆบ้างนะครับ แต่นี่มันลื่นแปลกๆ โอ้ยยิงไม่โดนหัว นี่ เขาออกเกมเฉยเลย ไปไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราไปยิงหัวบอทให้ดูก็ได้ มาดู ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นในคอมนะครับ ก็อาจจะนิดนึงนะครับ แล้วก็ผมก็ลืมบอกนะครับว่า วันนี้ผมก็ได้ว่างแล้วนะครับ เพราะว่า วันอาทิตย์ก่อนนะ คือผมมีธุระนะครับ ต้องส่งงานอาจารย์ ตอนนี้ก็ว่างแล้วนะครับ ก็จะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดู อาจจะอาทิตย์ละ2คลิป3คลิปนะครับ ก็ฝาก ติดตามรับชมกันด้วยนะ มาวินท้ายละ เอาตายฉี่ คือมันเหมือนมันยังไม่ได้ทีเลยนะตัวนี้ ชนะแล้ว โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผล test คือเขาออกเกมไปก่อนเลยไม่ได้ test แบบ เต็มประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลด Free Fire X86 เวอร์ชันล่าสุดกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาชมใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หรือว่าเวลาที่ผมอัปเดตตัวเกมนะครับ ทุกคนก็จะได้มาดูทันเพื่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้ง Free Fire X86 กันเลยดีกว่า ไปเลยครับผม Let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดตัวเกม Free Fire X86 เวอร์ชันล่าสุด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อทุกคนกดเข้าลิงก์มาปุ๊บ ทุกคนก็จะเจอกับหน้านี้นะครับ มันก็จะบอกว่าแจกฟรี Free Fire X86 ตัวล่าสุด OB49 โคตรลื่นนะครับ นี่เลยนะครับ จำหน่ายโดยผมนะครับ อันนี้คือผมเป็นคนเอาลงเองนะครับ อันนี้นะมันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆของตัวเกมนะครับ แล้วก็วิธีติดตั้งนะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือตัวอย่างรหัสผ่านที่จะอยู่ในคลิปนะครับ เดี๋ยวผมเปิดอันนี้ให้ดูนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ สมมุติผมขึ้นอย่างนี้ตรงมุมจอนะครับ ก็คือตัวเลขหลัก 1 1 2 ตัวนี้เนี่ย คือรหัสครั้งแรกนะครับ ผมจะแจกทั้งหมด 3 ครั้งแบบนี้นะครับ เนี่ย ให้ทุกคนสังเกตดูพวกนี้ดีๆนะครับ แล้วให้ทุกคนเอามารวมกันนะครับ เนี่ย ตัวแรกจะเป็น 1 1 ด้านหน้านะครับ ตัวที่ 2 คือตรงกลางนะครับ ก็คือ 1 1 ตัวที่ 3 เนี่ยอยู่ท้ายนะครับ เลข 1 นะครับ 1 1 ถ้ามารวมกันนะครับ ก็จะเป็น 1 6 ตัวอย่างนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นแค่ตัวอย่างนะครับ ก็รหัสจริงๆนะ ผมก็จะอยู่ ผมจะเอามาอยู่ในคลิปนี้เนี่ยแหละครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ให้ทุกคนนำรหัสที่ขึ้นอยู่ในคลิปนะครับ มารวมกันแล้วก็เอาไปเป็นรหัสแตกไฟล์นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ นี่มันก็จะบอกรายละเอียดต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูวิธีการโหลดกันเลยนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาหน้านี้ปุ๊บนะครับ ให้ทุกคนมาตรงที่มันบอกว่า name a fair price ตรงนี้นะครับ ให้ใส่เลข 0 นะครับ แล้วก็กดคำว่า add to cart นะครับ ปุ๊บ แล้วก็รอเราสักครู่นะครับ เมื่อมันมาหน้านี้แล้วนะครับ ให้ทุกคนใส่ตรง add a tip ตรงนี้นะครับ เนี่ย ใส่เป็นเลข 0 นะ ปุ๊บ จากนั้นกดคำว่า get นะครับ ก็รอสักครู่เหมือนเดิมนะครับปึ๊บมันก็จะพาเรามาหน้าดาวน์โหลดไฟล์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดนะครับ ถ้าใครดาวน์โหลดผ่านโคมมันก็จะขึ้นตรงดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครดาวน์โหลดผ่านแอปดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้นะครับ มันก็จะให้เป็นอย่างนี้ครับ ให้ทุกคนกด Start Download อย่างนี้นะ แต่ตัวนี้คือผมมีแล้วนะครับ ผมก็จะไม่โหลดนะ คือถ้าทุกคนโหลดมาเสร็จปุ๊บ ทุกคนก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มานะครับ ที่มันเขียนว่า Free Fire X86 by X2 Style อย่างนี้นะ จากนั้นนะครับ สิ่งที่ทุกคนต้องทำต่อไปก็คือการแตกไฟล์นะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกขวาที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วให้ทุกคนมาที่ WinRAR นะครับ ซึ่งถ้าคอมใครไม่มี WinRAR นะครับ ต้องไปดาวน์โหลด WinRAR ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะใช้ในการแตกไฟล์ของไฟล์ทุกไฟล์นั่นแหละครับ ที่เราโหลดมานะ ให้ทุกคนมา WinRAR แล้วก็กดคำว่า extract here ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ เนี่ยมันก็จะขึ้นรหัสอย่างนี้มานะ ให้ทุกคนเอารหัสในคลิปผมนะมารวมกันนะครับ ก็ฝากทุกคนดูให้จบด้วยนะครับ ถ้าดูไม่จบก็จะไม่เห็นรหัสนะครับ ก็ให้ทุกคนใส่รหัสผมที่ผมให้ไปนะครับ เมื่อใส่เสร็จก็กด enter เลยนะครับ เนี่ยมันก็จะแตกไฟล์ให้เราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคเนี่ยเมื่อเสร็จปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็จะได้ตัวนี้มานะครับ Free Fire X86 OB49 by X2 Style อย่างนี้ จากนั้นนะครับให้ทุกคนเข้าBlueStacks เลยนะครับ เข้า BlueStacks เลย ในที่นี้ก็จะเป็นการติดตั้งนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามา BlueStacks ปุ๊บนะครับ ถ้าตัวเกมตัวเก่าที่ทุกคนดาวน์โหลดนะครับ ถ้าทุกคนโหลดมาจากผมนะครับ ก็สามารถติดตั้งทับได้เลยนะ เนี่ยมาตรง APK นะครับ install APK ตรงนี้นะครับ หรือใช้คีย์ลัดก็จะเป็น Ctrl Shift แล้วก็ B นะครับ ก็กดปุ๊บ จากนั้นหาไฟล์ที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับ สมมติทุกคนดาวน์โหลดมาที่ไฟล์ดาวน์โหลดก็ไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ผมเอามาไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปนะ เพื่อให้มันมองหาง่ายนะ ก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ อันนี้คือไฟล์นะครับ ที่แตกแล้วนะ ก็กดคำว่า Open นะครับ จากนั้นก็รอสักครู่นะครับ ในการที่เขาจะติดตั้งหรืออัปเดตตัวเกมให้เรานะ อันนี้ก็สามารถลงทับได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครใช้ตัว x64 มาก่อนนะครับ อาจจะต้องได้ลบก่อนนะ เพราะว่ามันอาจจะติดตั้งซ้ำกันไม่ได้นะ ต้องรอก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ เสร็จนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนก็ สามารถเข้าไปแล้วก็เล่นได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดู ปึ๊บ เปิดเต็มจอด้วย ก็เขาก็จะโหลดทรัพยากรอะไรต่างๆนะครับ เมื่ออัปเดตเกมใหม่ ก็รอเขาสักครู่นะครับ ในการอัปเดต ซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ถ้า Free Fire อัปเดตมันก็ต้องดาวน์โหลด แล้วก็ไปดาวน์โหลดทรัพยากรในเกมอีกนิดหน่อยก็เล่นได้ตามปกติแล้วครับผม นี้น่าจะอยู่ที่เน็ตของเรานะครับ ถ้าดาวน์โหลดช้านะ ดูผมดิ เน็ตช้าเปล่าเนี่ย โอเค เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวรออีกสักครู่ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เข้ามาได้แล้ว ก็ต้องรอเขาโหลดทรัพยากรอะไรต่างๆ โหลดชุดโหลดอะไรให้เสร็จนะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ แล้วทุกคนก็จะสามารถมาตั้งค่าอะไร ต่างๆนานาได้นะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้า ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับ ถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ